โบ้ยพี่น้องเบิ่งเอา แม่นอีหยังนี่ ปลานิล ปลานิลเผาเกลือ น้ำจิ้มโอ้ยเบิ่งน้ำจิ้มเบิ่ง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 เป็นตาแซ่บบ่ มีขนมเส้น แล้วก็มีผัก มันละเลิศสะแมนแตนหิมะ หิมะมากินนำกันพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอามันเป็นตาแซ่บบ่จ้าปลานิลตัวบักเอบเบิกตัวบักใหญ่เลยเผาเกลือ กำลังเห็ดแล้วสุกใหม่ๆนี่หิมะพี่น้องเอ้ยมากินนำกันจ้าเอพี่น้องบ่ละสมัยแต่ละปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยข่อยแน่โอ้ยพี่น้อง มากินน้ำกันพี่น้อง พี่น้องสุขูสู่คนปลานิลเผาเกลือโอ้ยเลือดสำคัญเลยสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่เบิ่ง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  ปลานิลเผาเกลือ ถาดบักยางไงยางหลวงโตบักยางไงยางหลวงมามากินนำกัน มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมาโซยปลานิลเผาเกลือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอัน โอ้ยบอกไปอื่นน้ำลายไปเพราะอย่างบ่มันเตะจมูกหวน หวนพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มอันนี้ใส่อัน ใส่อย่างเนาะบัดนี้ใส่ถั่วป่นน้ำ ถั่วลิสงป่นเองตำเองตำแบบว่าพอให้มันละเอียดในดีน้อยเดียวว่าให้มันละเอียดหลายแล้วก็มีขนมเส้นแล้วก็มีผักคุณผักอ่ะ คุณผักอ่ะโอ้ยผักพี่น้องเอ้ยผักขนมเส้นพร้อมมาบัดทีนี้มาลุยก่อนอื่น เทโคกกัน นี่มาเปิดก่อนที่ก่อนกินโคกต้องทำไงก็เปิดก่อนเปิดแล้วก็เทคุณนะ โอ้ฟองมันไหมเบิ้ง โอ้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  ซา จัดเต็มฟองมันซาจัดเต็มล้นล้นคือยายจะพูดแล้วมีแฟนคลับถามว่ายายเต็มหรือเปล่าเนี่ย มึงมันจัดเต็มมันล้นพุ่นน้องพี่น้องเอ้ย ครั้งมือมันก็เต็มครั้งมือมันก็ล้นเออครั้งมือมันก็บ่เต็มมันเป็นบางมือวันพระวันศีลตัวจ้ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นบางมือวันพระวันศีลอืมหิมะมาที่นี่มาลุยเชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน มีแห้งทองยาวอยู่ บัดที่นี่ขอกลับก่อน มันจังสิกินถนัดเลยบัดที่นี่ กลับมาทางนี้นี่ มันหลุดสมันแต่ง เอามาทางไหนเนาะบัดที่นี่เอามาทางนี้มาทางนี้ นั่นนี่ นี่น้องจังจะได้แกะปลาเลิศสมันแต่งตัว บอกคุณนะ โอ้เบิ่งเอา มันเป็นแต่แสบซ้ำใดคุณเสียงพ่อใหญ่เนี่ย เสียงพ่อใหญ่ทำความสะอาดอยู่ซื่อบ่เป็นเด้พ่อใหญ่ก็ได้ผ่าผาดบาก่อน อยู่ซื่อบ่เป็นพ่อใหญ่ก็ได้อืม มองเห็นสัตว์บ่ อย่าตกเด้อหมุนไปหมุนมาทีนี้สิแกะ เอาเกลือออกก่อน เกลือ โอ้เบิ่งสิแกะเกลือให้เบิ่งพุ่นนะ โอ้ออกมาเป็นเขิบเลย พุ่นนะ เกลือ ออกมาเป็นเขิบเลยพี่น้องทุกคนทุกคน พักกันกินข้าวเที่ยงไงมากินน้ำกันพุ่นนะเกลืออืม มีแฟนคลับถามยายอันเวลาหนูทำทำไมเกลือไม่เป็นแผ่นมาสั่นเขาทำยังไงอ่ะบางคนก็บอกว่าให้ใส่แป้ง ให้ใส่แป้งแป้งนี่อย่างไรอันแต่ว่ายายส้มมาใส่แป้งไงยายส้มล้างปลา เพราะปลามันเปียกๆปลามันท่านได้แห้งนะ เทเกลือซะเลยเทเกลือซะเลยพี่น้องมันติดอืมมันติดกัน ที่บอกให้คนนั้นแกะออกมา เออแกะเกลือออกมาแกะเกลือออกมาเลย พอเกลือมันกินมันไม่เค็ม <laughs> เกลือมันเค็มพี่น้องแกะออกมาคนน่ะ มันเลิศสมันแต่ง โอ้ยพี่น้อง นี่แหละประเอิญปลานิลอบเกลือปลานิลอบเกลือคนน่ะโอ้ยแกะมาแกะมา อืม แกะเกลือกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยกิน เพราะเกลือมันเค็มไง เกลือมันเค็มแล้วเธอ ทะเลเรียกพี่เลยนะเธอเกลือเนี่ย <laughs> แล้วเลือดแต่มันเต็มแกะมาเลยเนี่ยบ่ ซ่อนนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีได้นี่ ซ่อนอันนั้น ซ่อนเพิ่นเถมรสดีมากนี่ ซ่อนรสดีได้นี่บอกให้ บ่ได้ซื้อได้นี่ซื้อรสดีเพิ่นแถมมาได้นี่ ซื้อรสดีมาจากเมืองไทยพุ่นน่ะ บ่ ห่อรสดีมาจากเมืองไทยเพิ่นแถมอืมพี่น้องเอ้ย มันเลือดสมันแตก มาที่นี่เอานี่ออก อืม อันแล้วบัดที่นี่ก็สิเอานี่ออก พุ่นน่ะโอ้พี่น้อง ยัดใส่อ่ะ โอ้ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วบัดที่นี่ ฮ้อนฮ้อนโอ้มือมือเล็กมือกระทะทองแดง มือเล็กมือเล็ก อันเครื่องเคียงมันพี่น้องมันได้หอมไงมันหอมใช้ใบมะกรูดแล้วก็อันใช้ตะไคร้ไหมจ้าใช้ใบมะกรูดแล้วก็ใช้ตะไคร้โอ้พี่น้องเอ้ยมันหอมบัดที่นี่หอมหุยหุยเลย โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเพื่ออายมันขึ้นอ่ะ อายขึ้นหวนหวนเลยเฮ็ดเองได้นี่ ทำเองกินเองนักเลงพอบ่ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินพี่น้องเฮ็ดเอง มามากินน้ำกันพุ่นน่ะเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนี่ค่อยกิน อันยัดใส่ เคียงยัดใส่เคียงเคียงยัดใส่มันน่ะ มันน่ะเลิศสมันแต่ง มีอย่างอีกแน่ไม่นี่ยัดใส่ นะโอ้ไปไหน พูดนะ อันนั่นไหมอัน ปัจจุบันสิลอกหนังมันนี่ปัจจุบันพูดนะ โอ้พี่น้องเลย โอ้ โอ้ นอนนอนนอน โอ้พูดนะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มองเห็นบ่ โอ้เนื้อขาวจูนปูน อืมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพวกเจ้าเบิ้งพูดนะโอ้ไม่ตาหัวขาด ปลาหัวขาดมึงรู้สิพวกเจ้าเบิ้งคักอู้เสียมือก่อนเสียมือก่อนต้องอ้างก่อนเนาะก่อนกินเนาะบ่นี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 ่เบิ้ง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 อายขึ้นหวนหวนเบิ้งเบิ้งเบิ้งไกลๆ พูดนะ โอ้พี่น้องเอ้ย มาบัดทีนี้มาลุยลูกบัดทีนี้ มาลุยเลยนะคะมาลุยเลยค่ะ โอ้ มันน่ะเลือดสมันแตนพุ่นน่ะท้องหนักไส้มันน่ะ เบิ่งเอา ท้องหนักไส้มันพี่น้องเอ้ยมันละเลือดสมันแตนบัดทีนี้เอานี่ คำใหญ่ๆจุๆแซ่บๆ ขนมเส้น นี่ขนมเส้นซะเลยนี่ขนมเส้น ขนมมันก็เส้นก็เส้นยาวๆเด้พุ่นน่ะ เส้นยาวขนมเส้น เส้นยาวเหนียวนุ่มพี่น้องเอ้ย โอ้เส้นขนมเส้นเส้นยาวเหนียวนุ่มใส่เลยเห็นบ่ นี่ปลานิ่น โอ้ยห่อนเลยบัดทีนี้ โอ้ยปลานิ่นไหมเนื้อ เนื้อปลานิ่นไหมโอ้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  บัดทีนี้ซ่อนอยู่เสร็จแล้วมองหันซ่อนโอ้ วางไว้พี่ อืมจะน้ำจิ้มเลยบัดทีนี้ อืม เพิ่งคำ คำเหมือนยางใหญ่เลยโอ้ อืม พี่น้อง ว่าอยากพาก เดี๋ยวเบิ่งเนื้อปลาหาโซ่ประดับอย่างเนื้อปลา มันห้วน อายขึ้นห้วนห้วน ว่าอยากพากเลยพี่หน่อย อืม โอ้ ผัก จิ้มน้ำจิ้มมาที่นี่โอ้พี่หน่อย อืม อืม อืมพี่น้องแซ่บคัก พุ่นน่ะน้ำจิ้มอ่ะ เทใส่เลย พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมโอ้มันห่อไปได้ตัวนี้ อืม อืม อืมพี่น้องมันแซ่บ มันเลิศ เนื้อปลาต้องเอาก้างมันออกเด้ก้างมันหลาย ผู้ใดยินเสียงนกบ่ ห้องบอกเลขอะเจ็ดเก้าเก้าแล้วมันออกเก้าเก้าอีกบ่อืม ออกแต่เก้าเก้าอยู่มัดมือล่ะ สิห่อเลยบัดนี้ คำยาลายมันอัน ใส่ปากบ่หลมอืมลองมาคำน้อยๆเบิ่งดู ลองคำน้อยๆอ่ะ เห็นบ่นี่ขนาดคำน้อยอยู่ได้นี่ตัวน่ะโอ้ โอ้น้ำจิ้มนี่ถึงใจครับ อืม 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 เค็มอมน้ำ อืม ว่าเป็นงูสิง อืม